สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวอีสานบ้านๆ สิพาพี่น้องมายกกระดุ้งเด้อจ้า ยกกระดุ้งยามมื้อแลงกัน ว่าไอ้น้ำมา ฝนตกจ้า ฝนตกไหม เดี๋ยวเฮาไปลุ้นปลานำกันว่าสิได้บ่จ้าพี่น้อง
อยู่ที่นี่
เอากระดุ้ง 8 ศอกมายกจ้าพี่น้อง 8 ศอก สองเส้นจ้า ทางพุ้นเขาเจ้าก็ยกคือกันพุ้นน่ะ เขาเจ้ามาแป๋งกระดุ้งก็มีพุ้นน่ะ เขาเจ้าเคยยกได้ฝั่งพุ้นน่ะ สาวอีสานก็มายกอยู่นี่ล่ะ
ไปดิ้นน้ำดูสิ ค่อยปิงสิกัด
เออ ปิงหมา
เจ้าก็มันมีปิง
อยู่ในน้ำเนี่ย
ก็อยู่ในน้ำตัว
อยู่ในขี้ดินนี่นะ
ในขี้ดินไม่มีหรอก มันอยู่ในน้ำนี่แหละ ถ้ามองในมีข้าวที่ยกมองนู้น มองนู้น
ได้กระไรปิงอ่ะ ว่าซั่นดีว่า
มีดอกท่านปิง
มีปิงจริง
แต่มีอยู่
เมื่อวานยกมองนู้นเนี่ย
ฝนตกฟ้ากระโปง อากาศก็เย็นพี่น้อง
เมื่อวานยกมองนู้น ไอ้เติ้ลเอามือลงไปจับบักปลาพัน ปลาพัน
เด้ โอ้ย ก็พอได้อยู่ เห็นไหม นี่เด้ โอ้ ทำไมมันไปลอดอยู่ตรงข้างล่างพี่ ว่ามันสิตกแล้ว เอาขึ้นมาฟังเพีย
ตก ตก
หัวน่ะ มันอยู่ไอ้ลอด ปลาเล็กปลาน้อยเอาหมดนั่นแหละ ปลาขาวน้อย ปลาขาวน้อยเอาให้หมด อย่าให้เหลือ มันต้องมีตัวเห็นไหม ตั้งไว้อยู่หน้ามันนะฮัม ตั้งของไว้หันเลย หันละ เออ
นะ ให้ข้าพจอย
โอ้ กำ เดี๋ยวเติ้ลไปจับปลาพัน
จับพระแม่ปลาพันไงอะ ปลาพันไงจับมื้อนั่นน่ะ พากันเหลือแหลด อันป้ากับหลาน แล่นล้มแล่นเหลืออยู่ เกือบซอกเนาะ เห็นอีปิงสองตัว
อีปิงตั้งสองตัว
จะดิ้นน้ำไหมล่ะ ขึ้นมาฟังแท้ ขึ้นฟัง โดดย้วย
ที่จักกระดงไม่แจ็บมันติดนะ
นี่น่ะ ตั้งขยับมันหน่อย
ที่ไม่แจ็บมันดันทะลึ่งติด
นั่นแหละ
มันมาจากข้างล่าง พุ่งขึ้นมา เดี๋ยว มันดูด สายมันดูด
เดี๋ยวก็มีคนทยอยมายกเรื่อยๆ นะ ช่วงยามเย็นนะ
จากสี่ 1 ทุ่มเลยที่เป็นอย่างไหมป้า
ที่เป็นหยัง บ้านก็อยู่ใกล้ๆ แค่นี้นึง ยกจากทุ่มก็ได้ตัว ก็มันได้ป่าไฟฉายมาส่อง ทางกระดุ้ง <laughs> เจ้าแปลงกระดุ้ง ยกไปเรื่อยๆยกไปเรื่อยๆเอาแต่หลอด
พี่ไม่โดดเกี่ยวมาเหรอ
เอาแต่หลอด จักน้อยน้ำขึ้นก็เจ้าที่ทางแป้นอัดลาดพุ่นละเนี่ย คงหญ้าหกปันใดเขาเจ้าสิเอา
อาลา
อันนั้นน่ะมาฟันพี่น้องนะ มึงหญ้ามึงเหอะเขาเจ้าที่ลั่งไหลกันมาแปลงกระดุ้งมึงนี่แหละเนี่ย เต็มเลยนะแต่ฟังเนี่ยค่ะเบิ่งรถเนี่ยมองของไผของมันจ้า ยกกระดุ้งห้วยท่อนใกล้บ้านนี่แหละ
บะ
เรียนบอกอย่าเขาลงน้อยไปนะ
แกบอกยาวกระด้งน้อยไป น้ำใสๆก็มีปิ่งดูดิเด็ด
มันมาตามควย
เด้ ถ้าเวลามันเข้าก็เข้าอยู่ดิโดดให้ได้จับอยู่ กี่ตัวโอ้
สามตัว
นี่พี่น้อง
เข่งอย่างนี้เนี่ย นั่นจับ
ไม่ใช่ปลาเข็งโอ้ปลาเข็งก็มีบอก เออ
ใส่ของเลย
ไม่ใช่ปลาอันนี้ปลาหมอปี
เอาของมาเลย
จับใส่ของเอาของมาใกล้ๆนะหำ
ตามหน่วยเอาไว้กุญแจ
เนี่ย เออเจียติดกระดุ้ง
เอา
เอาออกยากมา
ติดตรงนี้
ตรงปุ่มมัน
ไปรีบตั้ง ไปเรื่อยๆโลดเนี่ย
อุตส่าห์เต้น 100% โอ้ย
พอได้จับอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
น้ำเข้าซ้ำเสียใจแล้ว มันนะ
อะไร อยากอยู่กระดง มาดิมาอยากดกก็มา
ยกให้คืนได้จะยกคืนจะไม่ได้ผัวได้เจ้าอ่ะ
เป็นไงแล้วเป็นไงแล้ว
<laughs> ให้ผู้สาวเปลี่ยนไปเนี่ยให้ผู้สาวไปยก นะให้ผู้สาวไปยกมึงด้วย
ดงแล้ว
ปะทาป่ามันมักผู้สาว
นี่อย่าพูดเมียออกได้ปัดเดียวละ
ยกให้มานเด้อ คนน่ะปะบ่อนฟังคุณ โจ้ไว้โดนๆจากน้อยละกะ
เอาที่ห้าตัว 10 ตัว
ยก
มันเบาไว้นะ
กระดุ้งเบาๆหนึ่งดอกไต
ยิ่งตาห้างมันยิ่งเบา ยิ่งตาที่มันยิ่งหนัก
อายกมันได้ไต อึดแรงๆ
โดนยัง
เออมันเบาดอกกระดุ้งอันนี้นะโอ้ยกระติอยู่ได้น่ะตายไหนไอ้บ้านน่ะ ปลาน้อย ปลาขาวน้อยกับปลาแวนเขย่าเขย่า เขย่าลงมาหำ ว่าน่ะข้างตึงพุ่นน่ะ
ไกลๆ
โอ้มัน
เนี่ย
ได้อยู่ ปลาขาวน้อย
ปุ๊บ
แต่ต้องหากระดุ้งน้อยซะแล้ว
ยังไง
มันติด
ตั้งไหมบัดเนี้ย บ่หนักเออค่อยๆตั้ง
บึ๊บ
จับเวียงไปละ นั่นละ
เสียใจแล้วบ่ได้เฮ็ดหม่อง
พอดี
น้องตายกับม่านนึกว่า
อายกบัดเนี้ย ปลาตื่นน้ำว่ามันดีด เพื่อมันพุ่งฟิวขึ้นมาทำไง มียึกมียักไหม
พี่ก็ทัน
มีประพันธ์เหรอ
ไม่ปะพัน
ไม่ใช่โยนไปอีก
เสียใจแล้วเสียใจ
เออโยนไปฟาบพุ่นละเออให้มันได้พอดีตื่นแล้วมันนั่นละ
ใต้ยกปลาซิวเว้ย
เอายก
มีมันเจ็บแล้วจี๊ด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 เหมือนมดกัด นี่มันซ่องเซนมันยังเบาหน่อย
ยกง่ายอยู่หรอก ยกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ติดเอง
ยกยากมันหนัก
เดี๋ยวก็ติดเองละน่า
มัน
ตั้งไหม ก็เสียนไปพุ่นเนาะนี่เนาะ
เดี๋ยวอาจจะได้ปลาใหญ่ก็ได้
บุบะบุบะขึ้นมานะ
คนมันชิม่าน มองเรามันใหญ่4 เซนแล้วก็มองตาที่หน่อยลงแล้วที่เก้าอ่ะ
ไปยก
ตรงนั้น ปึ๊บ
<laughs> เด้
ได้เว้ย
ได้ละเด้
2 หรือ 3ก็พอ
บ่บ่หล่นพูน
ขาย ขายอยู่
บ่แม่นเหือะซื่อๆหญ้าเน่า
ดึงหัวออกดึงหัวออก
ดึงหัวออกครับ
ดึงออกอีกข้างนึงดึงหัวออก
อันนี้
เนี่ย ดึงออกอีกข้างนึง
หัวบักใหญ่ยังเอาออกบ่ได้อยู่ เออได้แล้วนะ
นั่นใครปิงวะ
ใครที่
บ่บ่แม่น
มันถึกมันถึก
เอาคลิปเอาใส่ปลาสิตาย
มันถึกกันนั่นมาเลยน่ะ
โดนกัด
ถึกกัดถึกสวบ
ตายบอกยกไปยกมาน้ำเรื่องลึกขึ้นลึกขึ้น
ใส่ดูด
สารดูด ฮึบ
ยกเลย
เจอตาที่หนักกว่านี้
ตาที่ที่หนักกันนี้ นี่เบา ตั้ง
นั่นแหละ
นั่นแหละ
จากเริ่มเขาท้าละ
เอาปลามันเปลี่ยนคือมาติดกระดุ้งเขาหรือว่ามันว่ายผ่านมาบ่
มันว่ายผ่านมา
มันบ่เห็นกระดุ้งเนาะ
มันแล่นไปแล่นมา
น้ำมันขุ่นแฮงดี แฮงแล่นดุ
อายก
เงียบ
ตูดฟิว
ขา
ตีนยึกยักโอ้
อ้าวได้ตัวมั้ย
ได้อยู่
มัน
นั่นน่ะ
นะ
เอาเกียร์โตยังดีดีกว่าเกียร์เว้านะ
ทีละตัวก็ยังพอ
มันขาอยู่วุ่น
เอา
วุ่น
โอ้ย เออเออเออ
ต้องดึงหัวออกมาข้างล่าง ต้องจับหัวมันดึงปึ๊ด
จับใต้ตาราง
เอาสิ เอาอยู่ตรงนี้บ่
ปลาข้าว
ไปละอันละ
ใต้มักน้อยบอกใต้อาทีละหน่วยพอ
มายกไหมป้า หาก็ได้จับนี่แหละเนี่ย
มันก็มาเรื่อยๆบ้าตัวซ่องตัวซ้ำตัว
อายก เลย
ขานั่นติดแสดงว่าต้องได้
แล้วมันโดดฟิวเฝ้าให้จังได แล้วมันเข่ายิกยิกยักยัก
เดี๋ยวก็ได้ ปลามันแล่น นั่นละ
ปลาบ้อนอยู่
มันเข้ากระดุ้งเขาหรือเปล่า
ยัง โอ้ยมันจะบอล
แสดงว่าเจ้าฝันถึงอาชีพนี้มานานแล้ว
ถ้าบอลกลางกระด้งโอเคเลย
บนปุ๊บมีปั๊บติ ประกันน้อย
เดบอนจำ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 อยู่นั่น
นอนอยู่นี่แหละ
มันบ่ไปใส่ดอกปลานะ
โอ้ แต่มันได้ปีอีก
เด้อู้
น่ะ โอ้
อู้
สามโต ปัดเถอะ
ป้อนใกล้เขา
ติดอยู่อันหะนะ
สามโต
มันติดอยู่มุมพี่น้อง
อืม
หัวซักอันกีดีอยู่นะ
ดึงหัวดึงหัวดึงหัว เออเป็นตะคือแท้
เป็นตายกอยู่ดอกพอได้จับอยู่ดอก
ไม่ใช่หรอกมันเข้ากระดกเนี่ยมันจะพยายามจะออกไง
มันกำลังอัน
นี่ไง
ส้นหัวออก
ยกพอดีเอง
ได้จังหวะ
มันจะพยายามนี่ไง
อ๋อ
มันอยู่ในกระดงนี่แหละ
จับหัวมันนะฮะจิก
มันจะเอาหัวลง
แล้วก็ดึง
มันตาซ่องเส้นไง
นั่นละ
หัวรอดได้แต่ตัวรอดไม่ได้
พอดี เรียบร้อยไป
มาตาม่านนึกว่า เอาว่า
ปิดตะมันปะ
เด็กอีแม่
ปิดตะมันอยู่ได้นะ
ทำกระด้งทำกระด้ง ปลาเล็กๆนี้ไม่ได้เรารอดหมด
ยก
ไปบอกยกแล้วเหรอ
ยกเลย ปลาน้ำใหม่ มันได้
ถ้าปลาโดดเราต้องรีบยกตัวเลยพุ่ง มีแรงเท่าไหร่ใส่ให้หมด ยกลอยเลย
มีแรงเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลยใช่ไหม
ถ้ามีปลาใหญ่ตุ้งตุ้งตุ้ง
ตัวลอยเลย <laughs> ยกจนตัวลอย
แสดงว่าเมื่อยด้วยนะ
บอกวางกระดงวางกระดงตอนมันยังไม่ เข้าใจกันวางไง ต้องตึกอีกสัก ทิศหนึ่งเสียดเลย
เดี๋ยวก็คล่องแคล่วเอง
ตะกี้ลุงกรพูดจากกระด้งอะไร
ตึกบ่อยๆเดี๋ยวก็คล่องแคล่ว
ผู้ใดพามาตกในป้าอ่ะ
เรียกปลาแล้วกัน
มีท่าเล็กไป
หาเรียกปลา เรียกปลาอะไรเรียกปิง
เรียกปลานี้ เรียกปิง ปิงปิงปิง
นายก
เนี่ยก็เลย
ยกเลย
ปึ๊บ
เพื่อป้ามันเข้าจังหวะพอดี
ได้กามได้กาม
โดดอาจจะกูอาจจะโดดนะ
อืออืออือ
เกี่ยวเหอะนั่นไง
ติดเถอะนะ
เดี๋ยวค่อยๆสร้าง
ค่อยลากเอา
อืม
นั่นน่ะ
ต้องโตเลยนะ
ดิ สองตัวโอ้ย
ปลาเถอะ
พอดีสาม
สามโตสี่
สามตัว
สี่พุ่นน่ะ
โอ้โหม่านมาตายแล้ว
เห็นบ่ จะโอ้ปลาสูตรน้อย ปลาตื้นน้ำ
ทอดก็ได้นี่นะ
ทอดกินแซ่บๆกรอบๆ
ทอดมันแซ่บดิ ถ้าถึงแม่ไปทอดดิ
เอาเถอะ
นะน่าเต้น จับ
เอ้ามันขึ้นมาได้จังเลย ลุงกรเอ้าลุงกร
นี่อีกอะ
ไป
โยนมา
ตักไหม
โอ้ จนวายุ ผู้ใด
อ๋อ
ได้จังหวะพอดีโอ้ยปลาหมูหนึ่งสี่ตัวพี่น้อง
โยนมา
ขอทอดกระดุม
เขาบอกว่าดกกระดงจะใส่เส้นมีกระดุม
ใส่เสื้อมีกระดุมมันจะติดยอมจะนั่น
แล้วก็เสื้อมีซิป
มันติดตรงตา แกะ
จับให้หลานหน่อย
ติดตรงกระดุม
จับคันยอแล้วให้หลานปลด
นะบอก
ได้แล้ว
ไป
เอาเอา สิไปน้ำกระดุม
โวยวายเนาะ
ตักดีดิ
เงียบ
นั่นแหละ
แม่วันนี้ที่โตเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้งบริใจอ่ะ
หนึ่งสอง
นั่นแหละเออ
ตั้งแต่เลยปลานี้
ปลานี่ไม่ค่อยออกมาได้
เข้าเริ่มยกแล้ว
มีคนยกแล้ว
นี่
มิงแดงป่ามสิมา
อู้ออกมาได้วะ
เห็นปะ ปลากำลังเริ่มได้อยู่ แบบนี้น่ายกหน่อย
แถวนี้ไม่มีปิงก็ใต้ถ้ามีปิงแม่งปิงเกาะแล้วไป
เดี๋ยวผัดกันยกเดี๋ยวนี่จะลงไปยก
ไม่มี
ผัดกัน ให้ตายยกก่อน
ถ้ามีมีแล้ว
ก็จะไปยก
ไม่ป้ายกแล้วก็ตาเต้น
นี่จริงพวกที่มีปิงมาเกาะแล้ว
ไม่ป้ายกแล้วก็ตาเต้นเด้อ แล้วก็ตายก
น้ำเย็นมากสงสัยน้ำเย็นฝนตกลงมาน้ำเย็น ก็เลยนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ๋อเรียกปลาครับ
ได้10 ตัวนะเมื่อกี้นะ
เอิ้นป่านนี้
ที่ได้10 ตัวเมื่อกี้นะ
ยกอีกยกอีก
บอกกับปลาใหญ่ๆปลาใหญ่
มันบอกว่าที่ได้ 10 ตัวเดี๋ยวนะ
ยกอีก
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่
อาจจะมีปลาใหญ่ขึ้นนะ
ปลาฉลามขึ้นมา
ปลามต้องเข้า
มันมีปลาฉลามก็ตัวใครตัวมันแล้ววะ
ปลาสลามของแท้
อย่างนะใบไม้
ปลาพญาอ่อนหรือเปล่าดิ
เนี่ยเราต้องยกคันขึ้นมาใช่ไหม
เอา
เราต้องยกคันขึ้นมาแล้วก็จับตรงนี้ดีดไป
นี่เสีย
นี่ดีดเนี่ยดีดเชือกเนี่ยมา จับคันไว้แล้วก็ดีดบุ้งไปแล้วนะ
พันแล้วกัน
ดีดไปเลย
โยนลงเลย มันและเบาๆช้าๆ
นั่นละโอเค เอาละ
มา
เดี๋ยวสิ
โอ๊ยใครมาขุดหลุมพรางดักฉันวะเนี่ย
จะดิ้นน้ำดิ พับข้ากันมาดิ
ฮะ
ที่เลยตัวละ
พับข้า
ไม่ต้องพับ
พับข้ามันแน่นๆจะได้เห็น ว่ามีปิงเกาะหรือเปล่าพับมันแน่นๆตรงนั้นอ่ะ พับไปต้องทำทบแค่นั้นมันก็ไปไม่ได้แล้ว
ใช่ไหม
พับมันแน่นๆไว้
อย่าแช่นานปลามันตัวเล็กมันไม่ได้เป็นปลาใหญ่หรอก ปลาตัวเล็กมัน
นี่ได้อยู่
ก็เข้าเองนั่นน่ะ ถ้าปลาตัวเล็กก็ต้องแช่นาน
มุ่นไปดิมุ่นไปดิ
ลงไปแล้ว
ไปละปลาสูตรน้อย ได้ปลาสูตร
เสียใจ
กิ่งไม้ เดี๋ยวยืนตรงนู้นนะไม่ต้องมาตรงนี้หรอก ตรงนู้นมันสูง
รู้แล้วอยู่ตรงนั้น
ไปลุงก้อนปะ ไปทำอาชีพหายกปลาสลาม ยกยอเอาปลาสลาม
ตรงนี้มันจะสูง
ไปไหน
ตรงนี้มันสูงนี่ ตรงนี้มันตรงนี้มันสูงเนี่ยตรงนี้
ทำไมอ่ะ มันเกี่ยวอะไร
เอ้า ตรงนู้นมันลึกไง
เหรอ
ใจถอนนี้ขึ้นอย่างนี้เนี่ยถอนขึ้นก่อน
เพราะไม่นะเพื่อนนะย่านไหมป้า
เออเนี่ย
ตึกปิง
เอาขึ้นมาก่อน ขึ้นบอกว่า ตอนเก็บเลยนั่น
เติ้ลเก็บค้อน เก็บกิ่งไม้นะนะ
อย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่ง
เอา กำลังดีตรงนี้มันสูงตรงนี้มันลึก ขึ้นไป
เราไม่เก็บเราจะเอาไปเล่นต่อ
จบ เอา
อุปกรณ์เต้นว่าเต้นออกไม่ได้แล้วนะบัดเนี้ย
เออจะม่านโทกระต่ายได้ไหมนะ
ขยับลงอีกขยับลงอีก
ฮะม่านโทกระต่ายได้ป่ะ
ถ้ามันอยู่ตื้นเกินก็ไม่ได้ ขยับลง
ยังบ่ม่าน
<laughs> บ่ไหว โอ้โคตรลงก็เมียนะลงใหม่ๆ
นี่ขนาดไอ้เติ้ลอาบน้ำแล้วนะ
อันที่เบิ้งขางอกๆนี่บ่แม่นหยังได้พี่น้องสาวอีสานขี้ย่านปิงจ้า ต้องตรวจสอบเบิ่งเจ้าของก่อน
บ่มีหรอกวันนี้ไม่มี มีเกาะกระต่ายไปแล้ว
โอ้บอกว่าพี่จอนแน่นอน
เอ้3 บาทเลยเด้
เดี๋ยวมันก็มาเองเลยนะ
ไปตายบาทเงินคือเนาะ ตื่นเบิดนึกว่าตัวนี่ยัง มีแค่ดินถม มังกรพระองค์ยาอันนี้ก็ตี กินได้สบายนะ
ลุ้นครับลุ้นลุ้นครับลุ้นลุ้นครับลุ้น
ได้
ไม่มีสัก
ไม
มาไหม่
ได้
ยึกยัก
โอ้ได้อยู่
โอ้โหโอ้โห
อุ้ยมันหล่น
ไม่รอดอ่ะอันนี้มันรอดง่ายมากเลยอ่ะ
หล่นตัวหนึ่ง
ไป
มันหล่น
มันเอาขั้วรถ
มา มันรอด เพราะว่ามันหาง
ปลาคอบ่กินนะ
รอ
ปลาข้าว
สองตัว
ตัวเล็กมันก็เลยรอดได้
มันน้ำจะลงไปหน่อยไงนะ
โทษนะ
น้ำมันลงนะ
เด้ฝายลุงก้อน ก้อนลุงไก่
มาไหม ยัง
ยังไม่เลย โอ้เมื่อย เมื่อยแต่ว่ากระบอกเมื่อยปานไหน ก็เมื่อยหน่อยหนึ่งแต่ว่าบ่เมื่อยเยอะ ก็บ่สู้อันหอบเหือด ถ้าหอบเหือดก็บ่สู้เมื่อยถ้าเมื่อยก็บ่สู้ มี
ยัง เล่นอะไรต้น
แล้วเล่นน้ำไหมล่ะ ตัวเล็กข้างนี่ตัวนี้โอ้สองตัว เอาไหมครับ
ครับ
ต้น ปลา
เอาดงวางเอาวางใกล้ๆเลย เต้น ของวางใกล้ๆใกล้ๆเลย
หัวก็สักจริงๆ
ทอดกรอบ
ว่าตรงไหนจริง อู้ขี้โกง
น้ำอุ่นๆ จะเย็นก็ไม่เย็น เป็นอุ่นๆ เจ้าทางนี่ โดดย้อย
ติดตวงนั่นอยู่ข้าง
กระสุด
กระสูดน้อย
ไป เอาสิ
กระดุงไม่เจ็บ
ปลาให้ แสบอยู่แต่ว่ามันปลามันก็ รูมันใหญ่ปลาตัวเล็ก ได้
หัวโคตรน้อย
รูมันบอก นึกว่าจะมืดมันก็ไม่มืดเนาะฟ้ามันเปิดเนาะ มันก็เลยสว่าง ไม่กล้าขยับตัว
มีปิงหรอก
ขยับตัวเป็นไม่ได้ก็เลยไม่กล้าขยับ กลัวเสียวเสียว
มาเนี่ย ฝ่ายนะบนละ
ยก
เป็นหน้าปอด
ออกจากเนี่ยป่าออกจังได คนยกกระด้งมันสิออกสิ จะตื่นเบิดแล้ว เล่นแม่
อ่า
มันตำขาสะดุ้ง เหยียบอะไรโอ้เพี้ยน ตามตีนนี่ เอาไว้สำนีก็เด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำแล้วจ้า เดี๋ยวสาวอีสานบ้านๆกับสิพากันกลับแล้วจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆคนนี้น้ำเด้อจ้าสิได้พบปะชมคลิปใหม่ๆจ้า
เศร้าเศร้า
สวัสดีค่ะ